ซื้อ NAS แล้วอยากอัปเกรดแต่ใช้ RAM ยี่ห้ออื่น ใช้ SSD ยี่ห้ออื่นทำได้ไหม เรามาคุยกัน ก็สำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อ NAS Synology นะครับ โดยเฉพาะรุ่นที่เป็นรุ่นยอดฮิตอย่างรุ่น 9 นะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็น ds923 Plus ซึ่งเปลี่ยนสเปคฮาร์ดแวร์จาก CPU ที่เป็น Intel ก็เปลี่ยนเป็น AMD แล้วก็สามารถอัพ RAM ได้ที่เป็น DDR4 ที่ 32 กิกนะครับ ใส่ RAM 16 กิก 2 แถวนะครับ จากคำถามนี้นั่นแหละก็เลยเป็นความอยากรู้ทางผมเองก็เลยสั่งนะครับแรมยี่ห้อหนึ่งแล้วก็ SSD ยี่ห้อหนึ่งมาลองดูว่ามันจะติดไหม แล้วก็จะมีปัญหาอะไรไหมในการใช้งาน ตอนแรกก็หวั่นใจว่ามันจะใช้งานไม่ได้แต่ใช้งานได้นะครับ ก็คือแรมจากนี้ฮะยี่ห้อ Lexar เห็นอยู่เนาะตัวนี้ถามว่าของมีไหนอยู่ในเครื่องฮะตัวนี้แรม Lexar นะครับเป็นแรมขนาด 16 กิกนะครับแล้วก็ที่บัส 3,200 นะฮะแรม DDR4 เป็นแรมแบบ SO-DIMM RAM นะครับแล้วก็ ใช้ SSD จาก Lexar อีกเหมือนกันขนาด 960 กิกนะครับมีความเร็วในการอ่านนะครับอยู่ที่ 550 เมกะไบต์ per sec นะก็เป็นแรมของ Lexar รับประกันเข้าใจว่า 3 ปีนะครับก็จากการทดลองก็คือใช้งานได้ในตัวนี้นะครับเปิดบูตได้ติดปกติเลย มันเปิดติดได้ปกติแหละ แล้วก็สามารถที่จะบูตได้ไอตัว SSD เนี่ยตัว NAS Synology เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านได้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรแล้วก็ serial number อะไรด้วยนะฮะแล้วก็ดูพวกอุณหภูมิต่างๆได้เลย นั่นหมายความว่ามันรองรับ แต่เพียงแต่ว่าในตัวหน้าเพจของ Synology เองเนี่ยเขาไม่ได้มียี่ห้อนี้อยู่ในตัวcompact list นะครับ เช่นเดียวกันกับ Lexar ที่เป็น RAM นะครับก็คือเป็น RAM 16 กิกเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแนะนำซึ่ง RAM เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคือเขาอยากจะเชียร์ขายไปทาง RAM ของเขามากกว่านะฮะแต่ว่ามันใช้งานได้ทีเนี้ย16 กิกเนี่ยซื้อมาเพื่อเอามาทำอะไร ก็คือในคลิปที่แล้วที่ผมคุยเรื่องรีวิว Unbox เบื้องต้นไปก็คือว่าตัวการปรับเปลี่ยนใหม่ในครั้งนี้คือ AMD นะครับมันจะมีประสิทธิภาพที่มันดีขึ้นหรือเปล่า ทดลองดูแล้วดีขึ้นจริง คือมันไม่ได้ช่วยให้ส่งข้อมูลได้เร็วขึ้นนะต้องเข้าใจแบบนี้ก่อน ไม่ใช่ว่าคุณเปลี่ยนทุกๆปีเนี่ยมันส่งข้อมูลได้เร็วขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่ ก็คือมันก็ยังส่งได้เท่าเดิมนั่นแหละ ก็คือมันจะตันอยู่ที่ physical คือพอร์ตสายแลนเนี่ย1กิกเนี่ยมันจะส่งข้อมูลได้แค่ 125 เมกะไบต์ per sec นะครับต่อวินาที อันนี้คือทาง theory หรือว่าทางทฤษฎีนะครับ ยังไม่รวมเรื่องของเกิด jitter เกิดสวิตช์คุณใช้งานร่วมกันนู่นนี่นั่น หรือว่าฮาร์ดดิสก์คุณอาจจะหมุนไม่พออะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็น factor ย่อยๆออกไปเนาะ แต่ว่าตัว NAS เนี่ยก็คือรองรับอยู่แล้ว อ่ะผม test ยังไง ผมถึงรู้ว่ามันเร็วขึ้นก็คือผม test โดยการติดตั้งตัว Virtual Machine Manager ของ Synology นะครับฟรีนะครับติดตั้งลงไป แล้วหลังจากนั้นเราก็อัปโหลดที่เป็นไฟล์ติดตั้งของ Windows 10 นะครับ Pro อัดเข้าไปในนี้นะครับ โดยที่ให้มันรันกับ SSD นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเอา SSD ให้ดูแล้วกัน นี่เป็น SSD ของ Lexar นะ จาก Lexar นะฮะ ตัวนี้ 900 นะครับ 960 กิกทำไมถึงต้อง test แบบนี้ ก็เพราะว่ามันจะได้ไม่มีข้อ condition มีเงื่อนไขของว่า hard disk ถ้าเราใช้ on boot มันก็จะช้าลงไป เราอาจจะหาเหตุผลไม่ได้ หรือหาสาเหตุไม่ได้ว่าที่ช้ามันช้าเพราะ CPU หรือช้าที่ไอตัว storage กันแน่ แต่ถ้าเราใช้ตัว SSD ก็คือมันจะหมดประเด็นเรื่องนี้ไปเลยตัด factor เรื่องนี้ไปเลย เพราะว่า SSD มันเร็วอยู่แล้วนะครับ กับการที่มันมาลง Windows อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้เราต่อก็คือพอติดตั้งไปปุ๊บ ก็คือบูตทำงานอะไรได้ปกติ แล้วก็ใส่ RAM ก็แบ่ง RAM ให้กับตัว Windows ไป8กิกครับ แล้วก็ใช้กับตัวนี้ไปประมาณ 100กิกนะครับ ก็ประมาณนี้ สิ่งที่เจอก็คือในช่วงแรกที่ติดตั้งตัว Windows 10 นะฮะ จริงๆ มันมีคลิปก่อนหน้านี้แหละ จะเป็นของก๊อฟนะครับ ก็คือเขาสอนเรื่องการลง Windows ในตัว NAS แล้ว ในช่วงตอนลง Windows ในตัว Virtual Machine เนี่ยCPU จะมีอาการใช้ที่สูงขึ้นประมาณ 70-80 แล้วก็บางทีก็peak ไปถึง 90%เลยทำให้อุณหภูมินะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ถามมาเหมือนกัน ว่า character ของ AMD คนบางคนจะในยุค 90 นะ คน 90 เนี่ยก็จะรู้ดีว่า CPU ของ AMD มันค่อนข้างขี้ร้อนโดยเฉพาะตระกูล Athlon นะฮะ อันนี้ก็ไม่อยากจะไปปูตรงนั้นมาก แต่ว่าถ้าใครอยากจะรู้เรื่องประวัติศาสตร์ก็ผมว่าน่าไปหา channel ข้างๆนะ ผมว่าแกน่าจะรู้ดีกว่า แกน่าจะให้รายละเอียดที่ดีกว่า เอาล่ะกลับมาที่ตัว AMD AMD พอเวลา peak CPU สูงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 75 องศาเซลเซียสนะครับ 70 เกือบต้มไข่สุกนะฮะ แต่ตัวstatus ของตัว Synology อะครับ ที่มันเราเอาเมาส์เข้าไปวางตรงว่าอุณหภูมิ temper เท่าไหร่เนี่ย มันบอก 75 ใช่ไหม แต่ว่ามันยังขึ้นเขียวอยู่เอาจริงๆ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันโอเคหรือไม่ แต่ผมเข้าใจว่าถ้าตัว System มันยังบอกว่ายัง normal อยู่ก็ 75 normal ก็ normal ก็ใช้ต่อไป แล้วหลังจากติดตั้งไปเนี่ย ก็คือถ้าเราไม่ใช้ตัว Windows เลย แต่ว่าเรายัง run ไว้อยู่นะ service เรายัง run ไว้อยู่ แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปใช้งานเปิดนู่นเปิดนี่เราไม่ได้ทำเนี่ยCPU จะกรองอยู่ประมาณ 40 องศาเซลเซียสหรือ 45 เซลเซียส ก็คือก็ยังรับได้อยู่นะครับ ถามผมว่าหลังจากการทดลองแบบนี้มันบอกอะไรเราก็คือ NAS รุ่นนี้ถ้าคนที่กำลังตัดสินใจซื้อเพื่อจะไปทำ1 file share 2 จะทำ VM Virtual Machine จำลองพวก Windows ลงไป ไม่ว่าจะคุณอยากจะลงโปรแกรมบัญชีใดๆก็ตาม หรือว่าลงโปรแกรม service พวกของ UniFi ทำ Cloud Controller อะไรพวกนี้ทำได้ค่อนข้างโอเค แต่ต้องทำใจนิดนึงว่า performance มันจะ drop ลงทันที ถ้าเกิดคุณรันด้วย VM CPU การรัน VM จะกอง Standard อยู่ที่ประมาณ 50%นั่นหมายความว่าคุณจะมีgap อีกประมาณ 50%ที่จะไว้ support ในงานเรื่องเกี่ยวกับ file sharing อันนี้คุณก็ต้องเข้าใจ พอมันเหลือแค่นี้ ผมก็แนะนำว่าจากเดิมที่รุ่นนี้ผมอาจจะแนะนำสเกลประมาณ 30-40 คนได้ ผมว่า 10 คนถึง 20 คนมันพอละ เพราะว่า CPU คุณโดน consume หรือว่าโดน ใช้งานไปกับ Virtual Machine ไปแล้ว ก็คุณควรจะเผื่อไอ้ตัวนี้ไว้สักนิดนึง ถามผมว่าอัดไปกว่านี้ได้ไหมก็อัดได้ แต่คุณก็ต้องยอมรับเรื่องของการหน่วงที่มันเกิดขึ้น ถ้าคุณลองคิดสภาพดูว่าคุณต้องการเอาไอ้ตัวนี้ไป backup ไป sync ไฟล์ไปที่ Google Drive sync ไฟล์ไปที่ Dropbox หรือว่า save งานประมวลผลพวก Synology Photo อะไรก็แล้วแต่ พวกนี้มันต้องใช้ CPU ทีเนี้ยมันเหมือนมีการใช้ CPU มาส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเรามาใช้อีกเนี่ยมันก็ทำให้เหมือนกับมันก็จะ drop ช้าลงไป ถ้าคุณรับเรื่องของที่มันจะช้าลงได้ก็โอเคนะครับเรื่องแรมนิดนึง แรมเนี่ยแรมผมใช้คู่กันนะ ก็คือใช้แรมที่เป็นแรมของ Synology กับแรมของ Lexar ใช้ด้วยกันเลย คือไม่ต้องถอดนะ เมื่อก่อนเนี่ยไม่ใช่เมื่อก่อน ก่อนหน้านี้จะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยก็คือถ้าจะใช้แรมนอกควรถอดแรมของ Synology ออกก่อน แล้วก็ใส่แรมนอกอย่างเดียว เพราะว่าเคยเจอว่าบูตไม่ขึ้น แต่ว่าในเคสเนี่ยผมลง DSM by the way คือบอกก่อนรายละเอียดคือที่ test เนี่ยคือใช้ DSM 7 ตัวเนี้ยก็คือใช้ได้ ก็คือใช้แรมของ Synology ร่วมกับแรม Lexar บูตติดปกติไม่มีปัญหานะฮะจบปิ๊งปิ๊งบทสรุปสุดท้าย conclusion แล้ว ถามว่าถ้าเกิดวันนี้ลูกค้าสนใจ solution แบบนี้ใช้ RAM Lexar แล้วก็ใช้ SSD ของ Lexar ประมาณนี้นะ ให้ BeeNAS จัดเซตแบบนี้ให้ โอเคไหม ก็โอเคทำให้ได้ แต่โดยเฉพาะ RAM ถ้าเกิดประเด็น issue ว่า volume พังอันนี้อย่าโทษกัน เพราะว่า Synology เขาจะบอกเสมอว่าถ้าเกิดคุณใช้แรมนอกเนี่ย ทางเขาเนี่ยจะไม่ได้ support ในเรื่องของ Remote Support เพื่อมาดูปัญหาที่มันเกิดขึ้นจาก bug นะครับอันนี้ก็ต้องบอกไปก่อนนี่คือเป็นประเด็นใหญ่ แต่ถ้าลูกค้าบอกเอ้ยรับได้รับได้ไม่มีปัญหาถ้า volume พังเหรอเดี๋ยวเราทำแผนสำรองไว้ล่วงหน้า คือเราเอาข้อมูล backup ขึ้น cloud sync ไว้ตลอด หรือว่า backup ใส่ external hard disk ไว้ตลอดอยู่แล้วพังก็พังไป อยากได้ performance อยากได้ราคา เพราะว่าตัว Lexar เนี่ย16 กิกอยู่ที่น่าจะประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 ปลายๆเนี่ยคุ้ม ก็เลยแล้วแต่ลูกค้าบางคนก็นั่นแหละ เพราะว่าถ้าเป็นแรมของ Synology 16 กิกนี่ก็น่าจะราคาประมาณหมื่นนะราคาหมื่นกว่าบาทก็มันห่างกันหลายพันนะใช้ที่เป็นแรมนอกก็น่าจะโอเคกว่าสำหรับบางคนที่งบจำกัด แล้วก็ไม่มายเรื่องของการ backup Data ออกไป แต่ถ้าบางคนมายว่าแบบ System ห้ามล่ม หรือว่าถ้าล่มต้องมีคนรับผิดชอบ ต้องมีใครรับผิดชอบด่วนอะไรอย่างเงี้ยผมแนะนำว่าควรซื้อแรมที่เป็นของ Synology จะดีกว่า เพราะว่าหลายหลายปัจจัยนะ เวลาเราให้เขา support เนี่ย เวลาเขาจะดูในตัว log ออกมาได้เลยว่าเราใช้แรมอะไรใช้ฮาร์ดดิสก์อะไร มันจะบอกเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้แรมนอกฮาร์ดดิสก์นอกอะไรเงี้ย หรือว่าฮาร์ดดิสก์ที่เขาไม่ได้ระบุ compat ไว้เนี่ย เขาก็จะมากลับมาบอกเราว่าเออเนี่ยเป็นเพราะเราเนี่ยใช้นู่นนี่นั่น ไม่ได้ตามคำแนะนำเขานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของซอฟต์แวร์ที่มัน bug ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะไม่ได้รับผิดชอบอะไรนะครับ ก็ฝากไว้ให้เป็นประเด็นไว้ตรงนี้ด้วย น่าจะพอเข้าใจกันมากขึ้นนะครับสำหรับการที่เรื่องของเราการอัปเกรดนะครับโดยใช้ RAM แล้วก็ใช้ SSD ที่มันเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้อยู่ใน Compact List ของตัว Synology ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ